สวัสดีครับ พบกับผมซันนี่เสกรักชัยสอนสรายุทธและนี่คือรายการ APOP สุดสัปดาห์ครับ แน่นอนว่าเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็ต้องมาพบกับผมที่จะอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอทีวีเลยครับ ในช่วงแรกนี้ผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำข่าวสารวงการบันเทิงมาอัปเดตให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับของพี่ใหม่เจริญบุระหรือพระเอกหนุ่มอย่างคุณเต้ยพงศกร ทั้งสองคนจะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยวไปอัปเดตกันเลยในช่วงแรกนี้กับ Pop News ครับ
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ของซูเปอร์สตาร์เมืองไทยอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ซึ่งงานนี้ครับมีนักร้องเสียงเสน่ห์อย่างพี่ใหม่เจริญปุระซึ่งก่อนหน้านี้ครับเรียกได้ว่าเธอทุ่มเทกับการซ้อมใหญ่จึงทำให้เธอมีอาการระบมตามร่างกายล่าสุดครับพี่ใหม่ได้ออกมาอัปเดตถึงอาการของเธอให้แฟนๆได้หายห่วงกันแล้วครับ
เหมือนเขาต้องหมุนเวทีไอฉากฉากเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏมันก็เหวี่ยงแล้วเราแบบว่ายังยังยืนไม่เต็มมายังยังยืนไม่มั่นเลยอะไรเงี้ยสองขา มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าเหลือเป็นกระต่ายขาเดียวแบบว่า เรียกว่าตอนนั้นถ้าไม่ได้ฝึกฮิปฮอปอะไรมาด้วยเนี่ย พี่ก็อาจจะหัวฟาดได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอตอนจบเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยยอกตั้งแต่แต่ตั้งแต่โคนคอเนี่ยลงไปที่ที่ที่บั้นเอวก็ ทั้งเลเซอร์ด้วยแล้วก็เออมีมีโรงพยาบาลอันที่ใหม่อยู่ใกล้ๆด้วยค่ะใหม่จำไม่จำชื่อไม่ได้ ก็ฉีดยาเร่งเลย คือทุกอย่างก็คือเพื่อจะให้ทันกับโชว์ ซึ่งก็ เสร็จบริบูรณ์ตามเป้าหมายค่ะ ให้ระวังทำอะไรให้ช้าลง แล้วก็เออเหมือนก็ต้องดูแลตัวเองแหละเนอะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เพื่องานมันเพื่อชีวิตเราด้วยค่ะ
มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มเต้ยพงศกรครับที่แฟนๆรอคอยชื่นชมผลงานของเขาในเรื่องพันท้ายนรสิงห์และมีกระแสข่าวลือว่าหนุ่มเต้ยนั้นควงสาวประเภทสองไปดูหนังอีกด้วยงานนี้หนุ่มเต้ยจะให้คำตอบอย่างไรลองไปฟังกันเลยครับ
ไม่มีครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่นะ ผมก็ทำหน้าที่ของผมเสร็จไปแล้วครับ จริงหรือไม่จริง ไม่ไม่จริงครับ สาวประเภทสองที่ไหน ผมทำงานอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้แทบไม่มีเวลาเลยอย่างล่าสุดก็ไปดูหนังที่ ดารานำหญิงที่ได้รับออสการ์ไปครับ ไปดูกับท่านมุยครับ แล้วก็มีลูก ลูกเสียด้วยไปดูด้วย ลูกเสียเจียงครับ
หลายๆคนคงจับตามองเรื่องความรักของสาวมิ้นท์ชาลิดากับหนุ่มภูผานะครับว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขั้นไหนแล้วรวมถึงละครรีเมคเรื่องแก้วตาหวานใจที่หลายๆคนให้การชื่นชมงานนี้สาวมิ้นท์จะรู้สึกอย่างไรบ้างเราลองไปฟังจากเธอกันเลยครับ
ก็เรื่อยๆค่ะไม่มีอะไรเลยช่วงนี้ ก็ยังให้เป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ คือเหมือนเรา เราไม่อยากปิดโอกาสกันและกันด้วย คือต่างคนก็ต่างที่จะแบบเปิดใจให้คนอื่นก็ได้แต่คือเราไม่ได้อยาก fix ตายตัว คือคบกันแบบสบายๆ ไม่บ่อยนะคะ ก็คือน่ะเจอกันตามที่แบบเห็นในภาพก็คือเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ต่างคนต่างทำงานมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราห่างกันไปค่อนข้างเยอะอะค่ะ ดีค่ะก็ก็ถือว่าดีเกินคาดคือตอนแรกกลัวว่าละครมันจะแบบเบาไปไหมอะไรเงี้ยต้องการให้คนดูแล้วยิ้มสนุกสนานมันไม่ได้เนื้อเรื่องหนักแต่ดีใจที่ที่เรตติ้งออกมาก็เป็นที่แบบเออทุกคนดีใจว่าเออเรตติ้งดีละครเราน่ารักอะไรเงี้ย
หลังจากที่มีอาการป่วยของนักร้องสาวเสียงดีหวายปัญญริสานะครับก็ทำให้แฟนๆของเธอต่างไม่สบายใจและหมั่นให้กำลังใจอยู่เสมอ งานนี้สาวหวายก็ได้ออกมาเผยถึงอาการล่าสุดของเธอแล้วนะครับรวมไปถึงการเผยถึงซิงเกิลใหม่ที่จะมีเร็วๆนี้ด้วยจะเป็นอย่างไรลองไปฟังกันเลยครับ
เหมือนเป็นต่อมทอนซิลอักเสบ อีกแล้วแล้วก็หนองออกแต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบไอเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลัวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รักษาหายเรียบร้อยแล้วค่ะก็ตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลไปให้น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซิงเกิลใหม่นี้ก็กำลังคุยกันอยู่อะค่ะกำลังจะทำกันอยู่แล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามเพราะว่า มันจะเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าหวายโตขึ้นด้วยในอีกแบบหนึ่งอะค่ะยังบอกไม่ได้ค่ะถ้าบอกไปเพื่อนๆอาจจะแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอาจจะอ๋อ หนูอยากให้มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าเป็นอะไรที่ตั้งใจทำจริงๆ
มาที่อีกหนึ่งนักร้องจากค่าย Small Room ครับอย่างจีนกสิดิตที่เตรียมจะปล่อยซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้นะครับที่จะเป็นการเปลี่ยนลุคอีกครั้งจะเป็นอย่างไรลองไปฟังจากเจ้าตัวกันเลยครับ
นี่ค่ะ ภาพนี้คือภาพของเพลงอีกนานเลย คือเป็นการเป็นการแบบว่าดีลกับเรื่องความเหงา ก็ต้องดูค่ะ เพราะว่าทำไมถึงต้องดู เพราะเป็นเพลงที่เพราะหนึ่งและ เอ็ม วี ก็เลิศมาก ใช่แล้วมีทุกอรรถรสดูไม่น่าเบื่อเลย ทุกอย่างจะแบบ เกิดขึ้นเร็วมากจึ๊ดๆๆๆเพราะฉะนั้นต้องแบบต้องตั้งใจดูนิดนึง เพลงนี้น่าจะเป็นแนวแบบ สาย emotional ค่ะอ่าฮะน่าจะ น่าจะ จริงๆไม่ได้คาดหวังเลยเลยอืมพอรู้แล้วพอรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้อง ก็ต้องเลิศ
นี่ขนาดแค่เป็นช่วงแรกนะครับยังจุใจขนาดนี้ช่วงหน้ายิ่งกว่านี้อีกครับใบนิดนึงว่าจะมีการจัดอันดับศิลปินดารานักแสดงแต่จะเป็นการจัดอันดับแบบไหนนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่รายการ APOP สุดสัปดาห์ในช่วงที่สองนี้กันครับอย่างที่เราเกริ่นไว้ในช่วงแรกนะครับว่าช่วงที่สองนี้เราจะมีการจัดอันดับดาราศิลปินนะครับซึ่งการจัดอันดับนี้ก็เป็นการจัดอันดับระหว่างเจ้าพ่อเจ้าแม่พรีเซนเตอร์สุดฮอตและดารานักแสดงที่มีค่าตัวแพงที่สุดจะมีใครติดอันดับกันบ้างนั้นไปอัปเดตกันเลยในสกู๊ปพิเศษนี้กันครับ
อาชีพนักแสดงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีหลายๆคนอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงกันนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถหาเงินล้านได้แบบง่ายๆด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ที่ต้องบอกว่าใช้เวลาในการถ่ายทำไม่นานนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆเพราะเจ้าของสินค้านั้นนะครับจะต้องเลือกคัดสรรนักแสดงที่มีนิสัยความประพฤติที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์นั้นดูน่าสนใจและอยู่ในใจประชาชนทั่วประเทศได้นะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าอันดับนักแสดงที่มีค่าตัวสูงที่สุดจะมีใครบ้างและใครจะมีเรทค่าตัวพรีเซนเตอร์สูงเป็นอันดับหนึ่งครับ มาที่อันดับห้ากันนะครับได้แก่สาวชมพู่อารยาเอฮาเกตสาวตุ๊กตาบลายในสายตาของแฟนๆนะครับเธอรับเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณามากมายทีเดียวเรียกได้ว่าเปิดจอโทรทัศน์มาก็จะได้เห็นหน้าเธอคนนี้อยู่เสมอสำหรับเรทค่าตัวพรีเซนเตอร์ของสาวชมพู่นั้นจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ ล้านบาทครับ อันดับที่สี่ครับเป็นหนุ่มคู่จิ้นของสาวยาย่าครับที่ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆฟินกันทั้งประเทศทีเดียวอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะหรือว่าหนุ่มแบรี่นะครับก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าเขาคนนี้มีเรทค่าตัวพรีเซนเตอร์ แปดถึงสิบ ล้านบาทเช่นกันครับ มาถึงอันดับที่สามกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าไม่มีทางที่เธอจะไม่ติดโผนี้อย่างแน่นอนกับเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิงอย่างสาวอ้ำพัชราภาครับที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าแบรนด์ดังๆมากมายและแน่นอนว่าเรทค่าตัวของเธอสูงถึง สิบถึงสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่อันดับที่สองครับอย่างคุณชายหมอจากวังจุฑาเทพที่เป็นขวัญใจสาวๆทั่วประเทศนะครับหลังจากที่กระแสของหนุ่มเจมส์จิรายุพุ่งสูงขึ้นหนุ่มตาหวานคนนี้ก็มีงานโฆษณาติดต่อเข้ามาอย่างมากมายและค่าตัวก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้เรทค่าตัวของหนุ่มเจมส์จินั้นอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ล้านบาททีเดียวครับ และอันดับที่หนึ่งครับที่มีเรทค่าพรีเซนเตอร์สูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทกับดาวค้างฟ้าที่มีรางวัลการันตีมากมายอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม้อินไตป๋าพันปีคนนี้เป็นทั้งนักร้องนักแสดงพิธีกรนักพากย์นักแต่งเพลงซึ่งผลงานต่างๆล้วนเป็นที่ยอมรับและประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายเรียกได้ว่าเหมาะสมกับอันดับที่มีเรทค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่สูงที่สุดทีเดียวครับ มากันที่อีกหนึ่งการจัดอันดับนะครับอย่างอันดับนางเอกที่มีค่าตัวการแสดงละครสูงที่สุดซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าซุปตาระดับประเทศจะมีค่าตัวและก็รายได้ที่ไม่น้อยอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นค่าพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ดังๆการถ่ายแบบโฆษณาและอีกมากมายครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าในการแสดงหนึ่งตอนนั้นเหล่านางเอกระดับต้นๆของประเทศเราจะได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่กันบ้างครับ มากันที่อันดับแรกครับอันดับที่ห้าตกเป็นของนางเอกสาวที่มีความเพียบพร้อมกับบทนางเอกอย่างมากทีเดียวอย่างสาวแอปทักษอรและในการแสดงหนึ่งตอนของเธอนะครับได้รับค่าตอบแทนสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาททีเดียวครับ อันดับที่สี่ตกเป็นของนางเอกที่อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาตลอดอย่างสาวนุ่นวรนุชนะครับส่วนเรื่องเรทค่าตัวของเธอนั้นเธอได้รับสูงถึง แปดหมื่น บาทต่อการแสดงหนึ่งตอนครับอันดับที่สามตกเป็นของพี่แอนทองประสมครับเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไทยที่ได้รับบทนางเอกมาอย่างยาวนานค่าตัวในการแสดงตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ แปดหมื่น บาทต่อหนึ่งตอนครับอันดับที่สองได้แก่สาวชมพู่อารยาเอฮาเกตครับที่ผลงานของเธอต่างเป็นที่ยอมรับในสายตาผู้ชมการแสดงของเธอเรียกได้ว่าเข้าถึงบทบาทและทำให้แฟนๆอินไปกับตัวละครนั้นๆได้และแน่นอนครับเรทค่าตัวของเธอก็สูงตามความสามารถเธอได้รับค่าตอบแทนจากการแสดงในหนึ่งตอนสูงถึง หนึ่งแสน บาททีเดียวครับมาถึงอันดับที่หนึ่งครับคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าแม่แห่งวงการบันเทิงอย่างสาวอ้ำพัชราภาครับที่มีความเป็นตัวของตัวเองและก็เป็นที่รักของเหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วประเทศรวมไปถึงการแสดงด้วยนะครับก็ทำให้คนดูติดอกติดใจกันไม่น้อยส่วนค่าตัวของเธอนั้นอยู่ที่ สองแสน บาทต่อหนึ่งตอนครับ
โอ้โห มีแต่ตัวพ่อตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่แปลกเลยที่มันจะไม่มีผมอยู่ในนั้น น่าเสียใจจริงๆเลย ไม่งั้นผมคงได้อยู่ในชาร์ตกันบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากท็อปแมนด้วยนะครับ ผมซันนี่เสกรักชัยสอนสายุทธและรายการ APOP สุดสัปดาห์ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ